หนูมีอะไรหนูมีอะไรอีกแล้วมีอะไรมาโชว์อีกอะฮะหนูแบ่งแม่ไหม กระดองปูเหรอลูกเหรอแบ่งไหมแบ่งไหม ฮะ แบ่งเปล่า ฮะแบ่งแม่ไหมอะ ขอกินคำนี่ โอ้โหหนูมียังเยอะเหรอลูกเหรอ หนูแบ่งใครบ้าง หืม หืม หนูแบ่งใครบ้าง หนูนิน หนูนินแบ่งอะลูกเหรอ อือหืออือหือ กระดองปูแค่นั้นอะ ใหญ่โตมาก ระวังติดคอต้องไปหาโรงพยาบาลผ่าอีกรอบสองเนี่ยงานนี้มึงไม่รอดแน่ อะไรมันจะขันโหยหวนขนาดนั้นวะ อืม เอาอะไร แหลมเอาอะไรลูก ไม่ผอมยังลูกแม่นี่ไว้หุ่นทุกตัวเลยผอมจังเลยลูกฮะอาหารก็ให้ตั้งเยอะตั้งแยะนะมัวแต่ห่วงวิ่งเล่นเหรอ อืม อืมมันเคี้ยวว่ะ เคี้ยวลูกสาว โดนหวดไปหนึ่งที มีอะไรแบ่งแม่ ดูดิแม่กินด้วยได้ไหม ฮะ ฝ่ามืออรหันต์ได้เมื่อเช้า อะไรอะลูกมีอะไร แม่กินด้วยได้ไหมแบ่งแม่หน่อยได้ไหม นี่ทะเลาะกันสิลูกโถ อย่าจิกแม่นะตบให้นะ มาเนี่ย มา เอากอดทีดิมันไปเล่นตัวเลยเถอะ กอดทีดิเจ็บไหมเมื่อเช้าอะโดนปั๊บเข้าไปที่ตูดเจ็บไหม เจ็บไหมลูก มันเกย์ แหลมอย่าจิกแม่ไม่เอาอย่าทำแบบนั้น แม่เจ็บเบาๆเบาๆแพ็คเอา ให้แม่กอดเถอะโอ้ไม่รักได้ยังไงล่ะลูกเอ้ยลูกชายคนเดียวคนดีของแม่เนี่ย เฮ้ยอย่าไปจิกพี่เขาเท่ ไปจิกพี่เขาไม่เอา รักสิลูกเดี๋ยวให้แม่กอดมันก่อนเดี๋ยวแม่กอดหนู เดี๋ยวก่อนให้แม่กอดมันก่อนเมื่อเช้ามันโดนตีลูก อย่าน้องอย่าทำนั่นขึ้นหัวเลยใครเนี่ย ใครขึ้นหัวแม่ลงไป โถมันโดนแม่ตีเมื่อเช้าโอ้อ่อนอ่อน อ่อนหนักเลยเหรอลูกเหรอ